โรงพยาบาลที่เข้ามาร่วมสัมมนากับเราเนี่ย ท่านมี practice หรือแนวปฏิบัติในเรื่องการบริหารจัดการระบบสิ่งสนับสนุนโรงพยาบาลเป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็หลังจากที่ท่านยิง survey เนี่ยเราก็จะมีการนำผลมาแชร์แล้วก็ส่งผลกลับให้ท่านที่เข้าร่วมตอบแบบสอบถามได้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยในผู้ที่เข้ามาร่วมสัมมนาทั้งหมดอย่างเช่นประมาณ ร้อยกว่าโรงพยาบาลนะคะหรือมีผู้ร่วมเข้าเข้าร่วมดูเนี่ย มากกว่า สองถึงสามร้อย ท่านเนี่ยนะคะ practice ปัจจุบันของเรื่องของ healthcare facility management ของเราเป็นยังไงเทียบกับภาพรวมนะคะเป็นการทำ quick survey แต่ในปีนี้ที่เพิ่มขึ้นนิดนึงก็คือว่าในปีก่อนๆก็มีการถามว่าเอ๊ะ quick survey มันสะท้อนแนวปฏิบัติเนาะแล้วมีเอ่อ เค พี ไอ หรือมีตัววัดตัว measure หรือตัววัด เค พี ไอ ของความสำเร็จกับประสิทธิภาพของระบบสนับสนุนโรงพยาบาลอะไรบ้างนะคะวันนี้ตัวดิฉันเองก็ถือโอกาสที่จะใช้ช่วงเวลานี้สักประมาณไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะคะมาแชร์ practice สำคัญในเรื่องว่าถ้าเราอยากวัดว่า เอ่อโรงพยาบาลเรานะคะหรือว่าหน่วยงานเราเนี่ย มีการบริหารจัดการระบบสิ่งสนับสนุนโรงพยาบาลได้ดีมากน้อยแค่ไหนมีตัวชี้วัดอะไรที่น่าสนใจแล้วก็มีหลักการอะไรที่สำคัญที่เราจะต้องนำไปปรับใช้บ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ มีคำพูดที่สำคัญบอกว่าอะไรก็ตามที่เราสามารถวัดออกมาได้ เราถึงจะสามารถปรับปรุงพัฒนามันให้ดีขึ้นไปได้นะคะเพราะถ้าเราไม่สามารถวัดได้เราก็จะไม่รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ตรงไหนแล้วเราจะต้องปรับปรุงไปอีกแค่ไหนถึงจะถึงจุดที่เราต้องการนะคะซึ่งอันนี้เป็นความจริงที่ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ในสามประเด็นสำคัญที่จะพูดถึงนะคะประเด็นแรกเราอาจจะมา recap เรื่องหลักการหรือ principle ในการที่จะกำหนดตัวชี้วัดและการกำหนดค่าเป้าหมายนิดนึงว่า ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามรวมถึงงาน HFM หรือสิ่งสนับสนุนโรงพยาบาลเนี่ย หลักการในการกำหนดว่าเราจะวัดอะไรแล้วการบอกว่าค่าที่เราคาดหวังควรจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยมันมีหลักการอะไรบ้างนะคะแล้วก็ใน part ที่สองเนี่ยจะมีตัวอย่างของ เค พี ไอ ที่สำคัญนะคะที่ใช้ในการวัดประสิทธิภาพประสิทธิผลของงานด้านระบบสิ่งสนับสนุนโรงพยาบาลนะคะซึ่งตัวอย่าง เค พี ไอ เหล่านี้เนี่ยมาทั้งจากมาตรฐานในระดับสากลนะคะอย่างมาตรฐานที่ใช้ใน อเมริกานะคะหรือว่าในสมาคมอย่าง เอ ชี ที่เป็นสมาคมที่ ดูแลเรื่อง practice ที่ดีของการ ดูแลระบบสิ่งสนับสนุนโรงพยาบาลนะคะ Healthcare Facility Management นะคะ ก็ดึงตัวอย่างที่สำคัญสำคัญมาให้บางส่วนรวมถึงค่า benchmark บางตัวที่น่าจะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็น part ของ Quick Scan นะคะ ทุกท่านอาจจะไม่สามารถตอบคำถามได้ภายใน ห้า นาที สิบ นาทีนะคะแต่ว่าเราจะแชร์ คิว อาร์ Code เอาไว้นะคะทั้งใน สไลด์นะคะแล้วก็อาจจะแปะเอาไว้ในเว็บไซต์ในวันรุ่งขึ้นนะคะเพื่อให้ท่านสามารถเข้ามาทำ Quick Scan Survey แล้วท่านที่เข้ามาทำแล้วถ้าใส่อีเมลทิ้งไว้ให้เราเราจะเอาผลการ Survey ครั้งนี้ส่งไปให้ท่านดูด้วยนะคะ เข้ามา part แรกเลยนะคะ part แรกเลยว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราจะต้องกำหนดตัวชี้วัดและตั้งค่าเป้าหมายเนี่ยการกำหนดตัวชี้วัดและตั้งค่าเป้าหมายมีหลักการอะไรบ้างนะคะ หลักการที่สำคัญอันที่หนึ่งเนี่ย เอ่อ สิ่งที่ต้องจำคือการวัด performance ต้องวัดทั้งได้ทำและวัดทั้งได้ผลหมายความว่ายังไงนะคะเราลองมาดูภาพภาพนี้ค่ะ เวลาที่เรามีงานขึ้นมาหนึ่งชิ้นเนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องกำหนดเนี่ยเราต้องกำหนดว่าเรา เรามีงานนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรนะคะก็คือ purpose หรือเป้าประสงค์ของการที่มีงานนี้ขึ้นมาคืออะไร นะคะ เมื่อมีเป้าประสงค์ของงานขึ้นมาแล้วเนี่ยแน่นอนว่าในการทำกระบวนการให้สำเร็จหนึ่งเรื่องเนี่ยจะต้องประกอบด้วย input นะคะก็คือปัจจัยนำเข้านะไม่ว่าจะเป็นคนทรัพยากรอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ จาก input ที่มีเนี่ยก็ต้องผ่าน process หรือกระบวนการทำงานว่าคนเหล่านั้นทรัพยากรเหล่านั้นจะต้องมี action อะไรบ้างเพื่อที่จะ deliver ไปสู่ output หรือว่าผลที่ต้องการ นะคะผลสำเร็จของงานเนี่ยควรจะส่งประโยชน์หรือ outcome อะไร นะคะซึ่ง outcome นี้เองเนี่ย output และ outcome นี้เองเนี่ยจะเป็นตัวที่เรามักจะนำมาหยิบเป็น เค พี ไอ เพื่อวัดประสิทธิผลหรือวัด performance นะคะความสามารถในการทำผลงานเนี่ยของงานนั้นๆนะคะเราลองมาดูซิว่า ในตัวอย่างเนี่ยเอ่อ เพื่ออธิบายภาพนี้ให้ชัดเจนขึ้นมีอะไรบ้าง นะคะ ยกตัวอย่างของงาน HFM เลยค่ะงาน เอช เอฟ หนึ่งในงาน HFM ที่สำคัญนะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น Facility Engineer ที่ดูแลเรื่องตึกอาคารโรงพยาบาลเนี่ยคือการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า เป้าประสงค์ของการที่เราต้องบำรุงรักษาระบบไฟนะคะหรือไฟฟ้านะคะก็คือให้ระบบไฟฟ้าเนี่ยสามารถใช้งานได้อยู่ตลอดเวลาอย่างเต็มฟังก์ชันหรือเต็มประสิทธิภาพนะคะโดยที่เราคาดหวังว่าต้องอยู่ภายใต้ต้นทุนที่เหมาะสมด้วยนี่คือเป้าประสงค์ของการที่เราจะต้องบริหารจัดการ operate แล้วก็บำรุงรักษาระบบไฟในอาคารโรงพยาบาลนะคะ ทีนี้ในการทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็จะต้องมี input นะคะ input ที่สำคัญแน่นอนต้องมีคนนะคะคนที่ทำงานมีอุปกรณ์เครื่องมือไม่ว่าจะเป็นเอ่อ generator นะคะมีตัวระบบไฟมีเซ็นเซอร์ต่างๆนะคะแล้วก็เครื่องมือวัดหรือเครื่อง calibrate ต่างๆที่เกี่ยวข้องนี่คือปัจจัยนำเข้าหรือ input กระบวนการนะคะในการทำการดูแลรักษาก็มีทั้ง preventive maintenance หรือการดูแลรักษาเชิงป้องกันนะคะที่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ การทำ corrective maintenance ก็คือการซ่อมบำรุงในกรณีที่มีความเสียหายนะคะแล้วก็อาจจะต้องมี backup system ต่างๆนะคะตามที่ได้ทุกท่านทราบนะคะว่าถ้าไฟดับนะคะในพื้นที่จะต้องมี backup มีเครื่องปั่นไฟสำรองนะคะแล้ว backup อย่างไรภายในเวลาเท่าไหร่ โดยที่ output ที่ เราคาดหวังจากการทำกระบวนการก็คือว่าแน่นอนเราควรจะต้องทำ พี เอ็ม ให้ครบถ้วนตามแผนที่วางไว้ว่าเราวางแผนบำรุงรักษาไว้อย่างไรบ้างกี่ครั้งต้องครบ นะคะเมื่อมันมีความเสียหายเกิดขึ้นเช่นมีไฟตกนะคะหรือมีปัญหาที่หลอดไฟจุดไหนก็ตามเนี่ยจะต้องเข้าไป corrective หรือซ่อมแซมให้เสร็จภายในเวลาที่ตกลงไว้ นะคะ ภายใต้ข้อกำหนดนะคะแล้วก็ต้องมีระยะเวลาการซ่อมที่เหมาะสมนะคะหรือ mean time to repair ที่ไม่มากเกินไป สังเกตเห็นว่า output เนี่ยคือสิ่งที่เป็นผลลัพธ์จากการทำ process ที่ถูกต้อง ถ้าเราออกแบบ process ว่าต้องทำ preventive maintenance กี่ครั้งเราก็วัดเลยว่าเราทำครบครั้งภายในเวลาที่กำหนดหรือเปล่า นะคะ แต่มันมีอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือ outcome ถ้าเราทำ พี เอ็ม เรียบร้อยครบถ้วนนะคะเราทำ corrective maintenance คือซ่อมเสร็จทันตามที่ตกลงไว้เนี่ย สิ่งที่เป็นผลลัพธ์ที่ต้องการจริงๆคือ ระบบไฟฟ้าจะต้องมี average uptime นะคะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรฐานที่เราตกลงไว้นะคะจะต้องมีต้นทุนที่เหมาะสมทั้งต้นทุนเรื่องพลังงานและต้นทุนเรื่องการบริหารจัดการแล้วก็ต้องได้รับความพึงพอใจจากผู้รับบริการไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าผู้ป่วยนะคะมีความเชื่อมั่นว่าไม่ได้ผ่าตัดอยู่แล้วไฟตกผ่าไม่ได้อย่างนี้ไม่มีเกิดขึ้นแน่นอน นะคะจะเห็นว่าเวลาเรากลับไปมองดู purpose หรือเป้าประสงค์ของงานเนี่ย เรามักจะเป็นเป้าประสงค์ที่สอดคล้องกับ outcome ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายโรงพยาบาล เอ่อต้องต้องการหรือเปล่าว่าต้องทำ พี เอ็ม ครบต้องการหรือเปล่าว่าต้องซ่อมให้ทันโรงพยาบาลไม่ได้ทราบหรอกนะคะผู้ใช้งานไม่ทราบหรอกแต่สิ่งที่ผู้ใช้งานต้องการคือระบบไฟต้องใช้ได้ตลอดเวลาภายใต้ต้นทุนที่เหมาะสมด้วยค่าพลังงานก็ไม่แพงเกินไปแล้วก็เกิดความเป็นพึงพอใจของลูกค้าอันนี้คือ outcome ที่เป็น end performance ที่โรงพยาบาลต้องการจริงๆ แต่ในการที่จะได้ end performance เหล่านั้นในฐานะ healthcare facility engineering ก็จะต้องแน่ใจว่า process เราต้องทำครบถ้วนตามที่กำหนดไว้ก็คือวัด output ว่าได้ทำแล้วครบถ้วนอันนี้จึงเป็นที่มาของคำว่า ต้องวัดทั้งได้ทำและวัดทั้งได้ผลนะคะ อันนี้คือ key สำคัญ ทีนี้มันมีอีกตัวหนึ่งก็คือ impact impact ก็คือว่าถ้าทุกอย่างดีเป็นไปตามที่ต้องการแล้วเนี่ย เราคิดว่าเราเชื่อมั่นว่านะคะความปลอดภัยของผู้ป่วยนะคะความสามารถในการให้การทรีทเมนต์ของแพทย์พยาบาลและบุคลากรการแพทย์แล้วรวมถึงความสามารถในการ utilize หรือการใช้ทรัพยากรโรงพยาบาลอย่างคุ้มค่าและ ผลประกอบการทางการเงินจะต้องดีแน่นอนเลย นะคะซึ่งทาง output outcome นี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรา work for it หมายความว่าเราต้องลงมือทำเพื่อที่จะได้ผลส่วน impact เนี่ยเป็นสิ่งที่เราหวังว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะว่าปกติแล้ว impact เนี่ยมันจะเกิดจากหลากหลายปัจจัยนะคะเพราะฉะนั้นในการวัดที่ดีถามว่าวัดอะไรบ้างต้องวัดทั้งได้ทำก็คือมี output และได้ผลตามที่คาดหวังก็คือมี outcome ที่ดีนะคะ ทีนี้ เอ่อ เรามาดูอีกมิติหนึ่งว่านอกจากวัดทั้ง output outcome แล้วเนี่ยเราต้องวัด output outcome เรื่องอะไรบ้างนะคะสิ่งที่เราต้องวัด output outcome เนี่ยถ้าวัดเป็นมิติหลายท่านก็จะนึกถึง balance scorecard นะคะอันนี้ก็ใกล้เคียงกันแต่ในงาน healthcare facility engineering หรือ healthcare facility management เนี่ยมันมีมิติที่มากกว่า balance scorecard อยู่บ้างก็คือจะต้องดึงมิติเรื่อง safety มาเป็นมิติสำคัญอีกอันนึงนอกเหนือจากเรื่องของเอ่อเรื่องลูกค้าเรื่องกระบวนการเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องคน นะคะเพราะฉะนั้นในมิติที่เราพูดถึงเนี่ยจะมีทั้งหมด หก มิติด้วยกันนะคะมิติที่หนึ่งก็คือคุณภาพของงานต้องได้ผล กระบวนการที่ทำต้องมีคุณภาพประโยชน์หรือผลที่เกิดขึ้นจะต้องมีประสิทธิภาพประสิทธิผลคือได้ผลอย่างดีนะคะอันที่สองผู้รับบริการจะต้องได้ประโยชน์และมีความพึงพอใจ นะคะ อันที่สามก็คือเอ่อต้องมีความคุ้มค่าทางการเงิน นะคะอันที่สี่ก็คือต้องมีความปลอดภัยซึ่งความปลอดภัยนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ แพทย์พยาบาลผู้ป่วยแต่รวมถึงบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับระบบสิ่งสนับสนุนด้วยก็ต้องปลอดภัยเช่นกัน นะคะอันที่ห้าตัวทีมงานหรือพนักงานที่ทำงานเองเนี่ยก็จะต้องได้รับการพัฒนานะคะมีการเติบโตมีความผูกพันหรือมี engagement ที่ดีแล้วสุดท้ายเองนะคะการทำงานทางด้านระบบสิ่งสนับสนุนที่ดีจะต้องคำนึงถึงสังคมแล้วก็ ชุมชนโดยรอบนะคะโดยที่ปัจจัยเรื่องความยั่งยืนในระยะยาวโดยเฉพาะเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะอันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญหกปัจจัยที่เราจะต้องวัดให้ครอบคลุม นะคะ ในหน้าถัดไปเนี่ยก็จะมีตัวอย่างของ เค พี ไอ ที่ใช้ในการวัด หก ปัจจัยในงานของ Healthcare Facility Management นะคะ ในเรื่อง process quality กับ efficiency แน่นอน ตัวที่วัดเป็น outcome ที่สำคัญของการทำงานที่ได้ผลนะคะ ก็คือเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือและระบบต่างๆ ในโรงพยาบาล จะต้องมี average uptime หรือว่ามีความพร้อมใช้นะคะ สูงที่สุดนะคะ ดีที่สุดคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าหลายครั้งบางบางระบบอาจจะไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ แต่จะต้องอยู่ในค่ามาตรฐานที่ตกลงและยอมรับได้ นะคะ อันที่สองก็คือว่า complete job หรือว่าการซ่อมบำรุงจะต้องเสร็จตามเวลาที่กำหนดนะคะ อันที่สามเนี่ยเราอาจจะสามารถอ้างอิงในมาตรฐานระดับประเทศหรือระดับสากลได้ อย่างเช่นมาตรฐาน เจ ซี ไอ ระดับสากล หรือมาตรฐาน เอช เอ หรือ เอช เอ Advanced นะคะ อันนั้นก็คือมิติของเอ่อตัวอย่างแค่ตัวอย่างนะคะของมิติเรื่องกระบวนการ ถ้าเกิดท่านไหนอยากจะลองนำไปวัดอย่างน้อย สาม ตัวนี้ควรจะเป็นตัวที่ต้องวัดอย่างแน่นอนนะคะ ในมิติของลูกค้าหรือผู้รับบริการสำหรับงานด้านการบริหารระบบสิ่งสนับสนุนเนี่ยลูกค้าหรือผู้รับบริการของเราเอ่อส่วนใหญ่นะคะจะเป็นบุคลากรการแพทย์นะคะหรือก็เป็นบุคลากรภายในโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นเองเนี่ยลูกค้าเองจะพึงพอใจเมื่อเราสามารถทำข้อหนึ่งได้ดีอย่างแน่นอนนะคะ คือถ้าคุณทำ process quality ดีทำงานได้ครบถ้วนตรงเวลา response ดีนะคะ รับรองว่าลูกค้าไม่น่าจะไม่พึงพอใจ แต่เราก็ต้องวัดอยู่ดีว่าสิ่งที่เราบอกว่าพึงพอใจแล้วเนี่ยมันมีข้อบกพร่องหรือมันยังมีโอกาสในการพัฒนาเพิ่มหรือเปล่า ซึ่งเราก็จะดูจาก customer complaint นะคะ หรือข้อร้องเรียนแล้วก็ customer satisfaction หรือความพึงพอใจนะคะ ตัวที่สามมาวัดในมุมด้านการเงินนะคะ ก็จะมีเรื่องของ ต้นทุนในการบริหารจัดการระบบสิ่งสนับสนุนในการบำรุงรักษาในภาพรวมเทียบกับต้นทุนโรงพยาบาล นะคะ ลูกศรขึ้นลงนี้หมายความว่ายิ่งต่ำยิ่งดีนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าเราสามารถบำรุงรักษาระบบต่างๆของโรงพยาบาลให้ดีอยู่ได้ภายใต้ต้นทุนที่ไม่สูงเกินไป นะคะ แล้วก็อีก เอ่อ financial indicator อันหนึ่งที่เริ่มใช้กันมากขึ้นและสำคัญมากขึ้นก็คือเรื่องของเอ่อต้นทุนทางด้านพลังงานนะคะ ถัดไปคือเรื่อง safety อันนี้สำคัญมากนะคะ ความปลอดภัยไม่ใช่แค่ของผู้ป่วยนะคะ แต่รวมถึงบุคลากรการแพทย์ บุคลากรในโรงพยาบาล และบุคลากรที่ดูแลเรื่องระบบสิ่งสนับสนุนเอง โดยวัดจาก accident หรือจำนวน incident ที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเราคาดหวังว่ามีน้อยที่สุดหรือเป็นศูนย์นี่คือสิ่งที่เราคาดหวัง ในมิติเรื่องคนนะคะเราวัดอยู่สองมุม มุมแรกเลยก็คือว่าเราคนเก่งคนดีเนี่ยมีความผูกพันที่อยากจะอยู่และทำงานกับเราหรือเปล่า เพราะว่าสุดท้ายแล้วการมีคนเก่งคนดีมาทำงานในให้เกิดผลในสี่กล่องข้างบนเนี่ยนะคะคือ sustainability ที่สำคัญตัวหนึ่ง กับอันที่สองคือคนของเราทำงานได้เก่งขึ้นไหม หรือทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นไหมนะคะ วิธีวัดพวกนี้ก็พวก productivity per head ตัวอย่างที่ง่ายที่สุดของ productivity per head ก็คือเอ่อช่างของเราหรือว่า engineer ของเราหนึ่งคนเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขดูแลงานได้มากขึ้นหรือยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยทั้งดูจาก work order ที่มีการแจ้งซ่อมเข้ามานะคะต่อหนึ่งคนรับงานได้จำนวนมากขึ้นนะคะทำงานได้เร็วขึ้นหรือเปล่า อันนี้คือการวัด productivity แล้วตัวสุดท้ายในมุมของโซเชียลนะคะในงาน HFM ตัวสำคัญที่เราควรวัดก็คือ energy saving หรือว่าตอนนี้ก็เริ่มมีวัดมากขึ้นก็คือการปล่อย carbon emission ที่ลดลงนะคะ หรือว่าในอีกทางหนึ่งก็คือการได้คาร์บอนเครดิตที่เพิ่มขึ้นนะคะ พวกนี้คือตัวอย่างตัวชี้วัดที่สำคัญในงาน healthcare facility นะคะ ทีนี้ มาดูว่า เอ๊ะ แล้วการตั้ง target เนี่ยจะดูยังไงนะคะ ตัวเลขเท่าไหร่ถึงเหมาะสมนะคะ หลายครั้งเนี่ยเรามี pitfall สำคัญคือเราตั้งจากความสำเร็จในอดีต หรือว่าเราตั้งจากความสามารถปัจจุบัน เอ๊ะ มันใช่หรือเปล่านะคะ เรามาลองดูกันว่าการตั้ง target ที่เหมาะสม สมมุติเราบอกว่า target ที่เราอยากตั้งเนี่ยคือ good target หรือเป็นไปตามเป้าหมายที่ควรจะเป็นเนี่ย ไอ้คำว่า good target เนี่ยมันอยู่ตรงไหน มีตัวที่ต้องดูทั้งหมด สี่ ปัจจัยเรียงตามความสำคัญเลยนะคะ ปัจจัยที่หนึ่งนะคะ ที่จะต้องผ่านอย่างแน่นอนผิดไม่ได้เลยก็คือว่ามันมีกฎหมายกำหนดไว้ไหม หรือมีข้อกำหนดขั้นต่ำตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ไหม ว่าเออเราจะต้องทำตาม โดยเฉพาะมาตรฐานที่เกี่ยวกับความปลอดภัยนะคะ ถ้ามาตรฐานกำหนดไว้ว่า เอ้ย ในระดับความปลอดภัยเนี่ยคุณจะต้องมีเรื่องนี้ไม่ต่ำกว่าค่านี้ แปลว่าอันนั้นเนี่ยคือ minimum ของ target ที่เราต้องตั้ง อันที่สองเนี่ยคือตอบสนองต่อเป้าหมายใหญ่ขององค์กรหรือเปล่านะคะ เช่นถ้าสมมติโรงพยาบาลบอกว่า เราต้องการที่จะเอ่อโปรโมทเรื่องของการ service นะคะ การเข็นผู้ป่วยนะคะ ให้ได้ customer satisfaction เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย คือภายใน ห้า นาทีจะต้องมารับผู้ป่วยถึงที่นะคะ แล้วก็ผู้ป่วยจะต้องถึงจุดที่ต้องนำส่งภายในกี่นาทีอย่างเงี้ย ถ้าโรงพยาบาลกำหนดไว้อย่างนั้นเนี่ย แปลว่าผู้ให้บริการอาจจะต้องปรับ เค พี ไอ ของตัวเองให้สอดคล้องกับโรงพยาบาล นะคะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยถึงจะมาดูว่าเอ๊ะแล้วในอดีตที่ผ่านมาเราทำได้แค่ไหน การตั้งเป้าหมายควรจะดีกว่าอดีตหรือ challenge หรือท้าทายขึ้นนะคะ แล้วตัวสุดท้ายที่ควรจะมองแล้วก็เปรียบเทียบนะคะ เพื่อที่ดูซิว่าเอ๊ะเราเทียบกับตัวเอง เทียบกับกฎหมายแล้วเนี่ยเทียบกับคนอื่นๆที่ทำงานแบบเดียวกับเราแล้วเราเป็นยังไง นะคะ เพราะถ้าไม่มีตัวเทียบเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้คือหลักการง่ายๆของการกำหนดตั้ง เค พี ไอ ทั้งการเอ่อเลือก เค พี ไอ นะคะว่าเราควรจะวัดอะไร และการกำหนด target ว่า target ที่เหมาะสมควรจะเป็นเท่าไหร่ นะคะ ทีนี้ในงานของ Healthcare Facility Management ล่ะ มันมีตัวอย่าง เค พี ไอ อื่นๆ เพิ่มเติมไหมนะคะ ในบริษัท อาร์ เอฟ เอส เองจริงๆเนี่ยเรามีงานทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ใน part ที่เป็น Design กับ Commissioning เราก็มีการให้บริการทางด้าน Facility Design Commissioning เช่นเอ่อตอนจะออกแบบโรงพยาบาลใหม่ Input ที่สำคัญเพื่อให้การออกแบบโรงพยาบาลในระยะยาวดูแลบำรุงรักษาได้ง่ายและคุ้มค่ามีอะไรบ้าง การวางแผนเครื่องมือที่จะต้องใช้ในโรงพยาบาลใหม่มีอะไรบ้างนะคะ แต่ part ที่ใหญ่ที่สุดของเราคือ part Operation Management นะคะ เรามีบริการด้าน Facility Management คือบำรุงรักษาอาคารและระบบโรงพยาบาล การบริหารจัดการและดูแลรักษาเครื่องมือแพทย์นะคะ การให้บริการด้าน food แล้วก็โภชนาการสำหรับผู้ป่วย นะคะ การบริการขนส่งผู้ป่วยเวชภัณฑ์ แล้วก็เอ่อ specimen ต่างๆ รวมถึงการบริการบริหารจัดการ outsource ที่ดูแลเรื่องเอ่อลินินนะคะ ผ้าแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อม ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยบริการภายใต้ One Stop Service หรือ Service Center ที่ดูแลงานทั้งหมด ให้แน่ใจว่าเข้ามาแล้วจบ เอ่อครบถ้วนตามเวลาที่กำหนดนะคะ แล้วเราก็มีบริการเรื่อง Training กับ Education ใน part ของ เค พี ไอ ที่จะยกตัวอย่างเนี่ยนะคะ จะเป็น เค พี ไอ ตัวอย่างของ Facility Engineering กับ Biomedical Engineering นะคะ ตัว Facility Engineering กับ Biomedical Engineering นะคะ จริงๆตัวอย่าง เค พี ไอ ก็จะใกล้เคียงกับตัวอย่างที่ให้เห็น นะคะ ในเอ่อเมื่อกล่าวถึงสักครู่นะคะ อันนี้ดิฉันจะไม่กล่าวซ้ำ แต่ว่าอยากยกขึ้นมาให้เห็นเลยว่ามันมีมิติทั้งเรื่อง process quality เรื่อง customer นะคะ ลูกค้า เรื่องการเงิน นะคะ เรื่อง safety หรือความปลอดภัย เรื่องคนนะคะ แล้วก็เรื่องของชุมชนและสังคมเนี่ย อยู่ค่อนข้างครบถ้วนนะคะ ในนี้เองเนี่ยก็จะให้ดูว่าไม่ว่าจะเป็นการบำรุงรักษาอาคารและระบบประกอบโรงพยาบาลนะคะ หรือเรื่องของความปลอดภัย เรื่อง safety เนี่ย หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบำรุงรักษาเครื่องมือแพทย์เนี่ย มันจะมี common เค พี ไอ หรือตัวชี้วัดที่ใช้ร่วมอยู่หลายตัวนะคะ แยกไปตามระบบ ซึ่งตัวชี้วัดที่ใช้ร่วมเหล่านี้เนี่ย เอ่อ เมื่อสักครู่ก็ได้อธิบายมาแล้วเป็นส่วนใหญ่ นะคะ แต่ว่าบางอันเฉพาะมันก็จะมี เค พี ไอ เฉพาะเหมือนกัน อย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องอาคารโรงพยาบาลและระบบประกอบอาคารโรงพยาบาลเนี่ยตัวที่จะวัดแยกเฉพาะขึ้นมาคือเรื่องของการประหยัดพลังงาน นะคะ energy saving อัตราการประหยัดพลังงานที่เพิ่มขึ้นจะเป็นตัววัดสำคัญนะคะอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า Facility Condition Index ก็คือวัดมูลค่าของการซ่อมแซมที่จำเป็นที่ที่จะต้องมีนะคะกับมูลค่าของการที่จะสร้างใหม่หรือการทดแทนเครื่องอุปกรณ์หรือระบบหรือว่าตึกอาคารเหล่านั้น นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยยิ่งต่ำยิ่งดีหมายความว่าเอ่อ เราสามารถบำรุงรักษาอาคารได้ดีจนกระทั่ง repair value มันน้อยนะคะคือค่อนข้างจะอยู่ในสภาพที่ดีมันเป็น index ที่ดูสภาพของอาคาร ดูตัวต้นทุนนะคะต่อ total expense ต้นทุนการบำรุงรักษาแล้วก็หรือจำนวน staff ต่อตารางเมตรนะคะแล้วก็ความสามารถในการบริหารจัดการ utilize ทั้งห้องผู้ป่วยทั้ง space นะคะในพื้นที่โรงพยาบาลได้ดี ในขณะที่ถ้าเป็นกลุ่มเครื่องมือแพทย์ตัวชี้วัดเฉพาะที่ใช้กันเยอะขึ้นก็คือใช้กันเยอะเลยทีเดียวนะคะก็คือ บี อี เอ็ม Cost Ratio นะคะหรือว่าตัวต้นทุนในการบริหารจัดการเครื่องมือแพทย์ทั้งหมดเทียบกับต้นทุนของมูลค่าอุปกรณ์หรือ total equipment value นะคะเราก็ดูเรื่องของการ utilize equipment ว่าเราสามารถที่จะ utilize เครื่องมือได้คุ้มค่าแค่ไหน นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยถ้า benchmark เนี่ยมันมีมาตรฐานสากล เค พี ไอ บางตัวจะมีมาตรฐานสากลกำกับอยู่ว่าไอ้ค่าที่เหมาะสมเนี่ยเป็นเท่าไหร่ นะคะอย่างเช่นตัว เค พี ไอ ทางด้านของตัว Facility Condition Index เนี่ยเขาบอกว่าถ้าอยู่ในสภาพที่ดีเนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะคะในขณะที่ตัวต้นทุนเอ่อ Facility Management ด้านระบบ ประกอบอาคารนะคะน้ำไฟต่างๆรวมถึงการดูแลอาคารต่างๆเนี่ยต่อตารางเมตรเนี่ยควรจะอยู่ที่ไม่เกินแปดร้อยบาทต่อตารางเมตรนะคะ ในขณะที่ตัว บี อี เอ็ม Cost Ratio เนี่ยต้นทุนเรื่องการบริหารจัดการเทียบกับต้นทุน Equipment ทั้งหมดเนี่ยควรจะน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่า เอ่อ เค พี ไอ ที่ใช้มีตัวอย่างอะไรบ้างที่ท่านนำไปปรับใช้ได้ที่ใช้กันเยอะๆสองตัวนะคะ อีกอันที่อยากจะฝากไว้นะคะมันจะมีเหล่านั้นเนี่ยเป็น direct เอ่อ เค พี ไอ ที่ไว้ monitor performance ทั้งเชิง output outcome ของการทำงานด้านการบริหารจัดการการดูแลบำรุงรักษาอาคารและอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์นะคะที่ยกตัวอย่างไปแต่จริงๆมันมี indirect เค พี ไอ อีกหลายตัวที่ถ้าสามารถวัดได้จะเป็นประโยชน์ต่อโรงพยาบาลมากๆเลยก็คือ เงิน saving นะคะ เงินส่วนที่ประหยัดได้จากการเปลี่ยนหรือการทดแทนอุปกรณ์เครื่องมือหรือการจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ใหม่ ในส่วนที่ไม่อยู่ใน maintenance cost ปกตินะคะ ที่ไม่ได้เป็น spare part คือถ้าเราบำรุงรักษาเครื่องมือได้ดีเนี่ยรอบของการเปลี่ยนเครื่องมือก็จะยาวขึ้น เราก็สามารถประหยัดเงินลงทุนของโรงพยาบาลได้อย่างมหาศาล นะคะ อันที่สองก็คือโอกาสในการสร้างรายได้จากการที่โรงพยาบาลมีทั้งพื้นที่นะคะ ระบบน้ำระบบไฟ ระบบรวมถึงอุปกรณ์เครื่องมือที่พร้อมใช้อยู่ตลอดเวลา แล้ว utilize ได้อย่าง เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอกาสในการที่จะ service ผู้ป่วย โอกาสในการสร้างรายได้จาก ความพร้อมใช้นี้มีเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เป็น indirect เค พี ไอ ที่เราน่าจะติดตามและวัดออกมา เพื่อให้เห็นประโยชน์ที่เกิดขึ้น นอกเหนือจากสิ่งที่เป็น output outcome ที่ได้กล่าวมา โอเคค่ะ ก็ใช้เวลากันมาพอสมควร ตอนนี้ สี่โมงห้านาทีนะคะ ก่อนที่จะจากไปนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ หน้านี้คือหน้าที่เป็น คิว อาร์ code สำหรับท่านที่จะเข้าไปทำ HFM Health Check หรือทำ HFM Quick Scan นะคะ เพื่อที่จะดูซิว่า เอ๊ะ แล้วตอนนี้เอ่อ practice นะคะ คงคงไม่ได้ถามไปถึง เค พี ไอ เพราะว่าเป็นไปได้ว่าหลายโรงพยาบาลหรือหลายองค์กรอาจจะยังไม่ได้เก็บ เค พี ไอ ครบถ้วนหรือเหมือนกัน แต่อย่างน้อยเราอยากเห็น practice หรือแนวปฏิบัติว่าเป็นยังไง แล้วก็นำมาแชร์ให้แต่ละท่านที่เข้าร่วม survey ได้เห็นนะคะ ตัวอย่างของผลจากการ survey นะคะ ท่านที่เข้าสแกน survey อันนี้เนี่ย ท่านจะได้รับผลการ survey นะคะ เช่น ตอนนี้เนี่ย ประเภทโรงพยาบาลของท่านเป็นโรงพยาบาลกลุ่มไหนนะคะ จำนวนเตียงก็คือ โปรไฟล์นะคะ อายุเฉลี่ยของโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ดูเรื่อง practice เช่น หน่วยงานที่รับผิดชอบด้านการบริหารจัดการอาคาร การบริหารจัดการเครื่องมือแพทย์ มีการจัดแบ่งหน่วยงานยังไงนะคะ มีแผนการบำรุงรักษาของเครื่องมือแพทย์และดำเนินการตามแผนได้เป็นอย่างดีเนี่ย ในโรงพยาบาลที่เข้าร่วม survey กับเราทั้งหมดที่ทำตลอดครบถ้วนกี่เปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มีเลยคือกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ที่มีบ้างไม่มีบ้างคือกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นตัวอย่างของผล survey นะคะ มีหลายข้อคำถามเลยค่ะ ที่จะเป็นการ reflect practice เช่น การบริหารจัดการพลังงานนะคะ การบริหารจัดการซ่อมบำรุงด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า แคฟแฟม หรือ ซี เอ็ม เอ็ม นะคะ การ การบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งในคำถามเนี่ยก็จะมีรายละเอียด แล้วก็มีตัวอย่างคำตอบที่มีรายละเอียดให้ อย่างน้อยเราก็จะได้เห็นตัวเราเองเทียบกับองค์กรอื่นๆนะคะ รวมถึงสุดท้ายก็คือเรื่องของมาตรฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ทีนี้ ท่านที่เข้าร่วม survey นะคะ ก็กรุณากรอกอีเมลในในแบบ survey นี้เนี่ยก็จะมีให้ท่านกรอกอีเมลสำหรับท่านที่ต้องการผล สำรวจที่เป็นข้อสรุปกลับไปนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของเอ่อ session นี้นะคะก็คือได้นำตัวอย่างของ เค พี ไอ ที่หลายๆท่านถามกันมาในปีก่อนๆด้วยและปีนี้ด้วยว่าเอ๊ะแล้วเราวัด เค พี ไอ ของ effectiveness ของระบบสิ่งสนับสนุนยังไงนะคะแล้วก็ เหมือนเดิมนะคะผลการทำ quick scan กับการทำ survey เนี้ยก็จะไป reflect ถึงความพร้อมนะคะหรือว่า maturity ของการทำการบริหารจัดการระบบสิ่งสนับสนุนของท่านนะคะดิฉันจะค้างหน้านี้เอาไว้สักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็ในโอกาสนี้นะคะ ก็เวลาล่วงเลยมาถึง ช่วงปิดของการสัมมนาในวันแรกนะคะก็อยากจะขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่กับเรามาจนถึงช่วงท้ายของรายการในวันที่หนึ่งนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะเรายังมีหัวข้อสำคัญสำคัญอีกเยอะมากเลยนะคะที่อยากให้ท่านมาร่วมฟังกันโดยเฉพาะหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับความชื้นและเชื้อราในอาคารนะคะซึ่งเป็นเพนของหลายโรงพยาบาลนะคะแทบจะเรียกว่าทุกโรงพยาบาลที่มีอายุนานเกินสิบปีเนี่ยไม่ต้องเกินหรอกนะคะบางที ห้า หก เจ็ด ปีก็เริ่มเห็นละนะคะว่าจัดการยังไงเรื่องของ Home Health Care ว่าตอนนี้เนี่ยการดูแล ผู้ป่วยที่บ้านเริ่มเป็นเทรนด์ที่เติบโตมากขึ้นนะคะมีการวิเคราะห์ว่าจะขึ้นเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผู้ป่วยจะต้องแทนที่จะมารักษาในโรงพยาบาลก็ prefer นะคะอยากที่จะรักษาที่บ้านมากกว่าโรงพยาบาลจะเตรียมการยังไงซึ่งเราได้รับเกียรติจากทั้งฝั่ง clinical นะคะก็คือท่านที่ดูแลเรื่อง Home Health Care Unit นะคะพยาบาลที่ จัดการด้านนี้นะคะรวมถึงฝั่งที่เป็น Facility Service และการบริหารจัดการอุปกรณ์เครื่องมือของคนที่ต้องไปอยู่ที่บ้านด้วยนะคะรวมถึงหัวข้อที่น่าสนใจเรื่องเทคโนโลยีที่ได้รับเกียรติจาก วิทยากรจาก ปูนซีเมนต์ไทยนะคะ เอส ซี จี แล้วก็จากทางบริษัทที่เป็นเทคโนโลยี partner นะคะที่เข้ามาพูดถึงพรุ่งนี้ยังมีอีกหลายอันนะคะแล้วก็จะพบกับท่านผู้ดำเนินรายการอีกท่านหนึ่งนะคะคุณเอ็นดูที่เป็นผู้อำนวยการด้านลูกค้าสัมพันธ์จะเข้ามาพบกับทุกท่านและดำเนินการในการสัมมนาวันพรุ่งนี้กับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็เราพบกันวันพรุ่งนี้นะคะเราจะเริ่มเปิดให้ท่านเข้าชมไลฟ์โดยมีวิดีโอต่างๆให้ดูเนี่ยตั้งแต่ประมาณ แปดโมงครึ่งถึง แปดโมงสี่สิบห้า นะคะแล้วก็ในตอน เก้าโมงก็จะเริ่ม session แรกค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านอย่างยิ่งนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ